สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอ่าด้านล่างนะคะ มาดูพนักงานด้านล่างนะคะ ตอนนี้กำลังทำชั้นอยู่ เดี๋ยวเราไปดูน้องๆกันนะคะ ว่าตอนนี้เขารู้สึกกันยังไงบ้าง Hello, what's your name?
My name is อามี่บิม
โอเคทำอะไรอยู่คะตอนนี้
โอโล กำลังวัดขนาดของชั้นหนังสือ
โอเคค่ะ Hello, what's your name?
ไม่รู้จัก
แล้วแล้ว
ฮะเอียง
ตอนนี้ทำอะไรอยู่คะเนี่ย
ทำเท่าเพื่อนอยู่
ทำเท้าเพื่อนอยู่นะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะก็มาด้านด้านล่างนะคะ อ่า ตอนนี้หนูของน้องนี่กลุ่มอะไรนะคะเนี่ย อะไรนะ
อะไรอ่ะสันทนาการ
นันทนาการนะคะ ตอนนี้กำลังทำเตรียมเครื่องไม้เครื่องมือเพื่อจะ อ่าทำกิจกรรมกับน้องวันจันทร์ถูกต้องไหมคะ ตอนนี้รู้สึกอะไรยังไงบ้างคะเนี่ย
รู้สึกดีใจค่ะ
<laughs> ตอนนี้กลุ่มน้องนันทนาการนะคะ ก็เริ่มทำงานนะคะ อย่างกันเป็นทีมอย่างขมักเขม้นโอเคค่ะ
มาแล้ว
ตอนนี้นะคะเราก็จะกำลังเข้าสู่ไปอ่ากับอ่าน้องนะคะ ที่ทำของเล่นปรับสถานที่นะคะ ตอนนี้ เดี๋ยวเราจะไปถามความรู้สึกน้องๆกันว่ารู้สึกยังไงกันบ้างสวัสดีค่ะน้องๆ ตอนนี้รู้สึกไงบ้างคะ
เหนื่อยครับผม มีความสุขมาก มีความสุขมากเลย
มีความสุขมากเลยดูน้องคนนี้ แฟนไม่อยู่แล้วเขามาคอมเมนต์ได้นะ <laughs> ตอนนี้นะคะ แดดร้อนเปรียงปังน้องเขาก็ยังไม่ถอย โอเคป่ะอ่าสู้ตายค่ะ อะไรนะร้อนแบบสวยๆใช่ไหม
สวยๆตลอดค่ะ
<laughs> โอเคค่ะ
ยังไม่สู้ตายพี่พอดียังไม่มีแฟนไง
อย่าไปสู้ตาย อ๋อเนี่ยค่ะ
เลยสู้ตาย
ก็เป็นการปรับสถานที่นะคะ อันนี้เป็นไงบ้างคะคุณประธานที่เคารพรักยิ่ง
ก็ยังมีพลังอยู่ครับผม
อ่าก็ยังกำลังอยู่โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ น้องๆก็ช่วยกันอย่างขมักเขม้น โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวกิจกรรมต่างๆนะคะ เดี๋ยวเราก็ เดี๋ยวเราก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูกันเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็เป็นอ่าวันที่สองแล้วในการทำกิจกรรมที่ลงมือทำกันจริงนะคะ เดี๋ยวเราก็ค่อยมาติดตามกันดูแล้วกันนะคะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย